Tiny Evilz。
Motorcycle Mechanic Simulator เอาละฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Motorcycle Mechanic Simulator สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เอ่อ เกมนี้เนี่ยผมลองเข้าไปซ้อมมา คันสองคันแล้วนะฮะ ซ่อมไม่เสร็จสักคันนะครับ ก็ เป็นเกมเอ่อคล้ายๆกับบริหารอู่รถนะ ไม่บริหารหรอก เราเป็นในเจ้าของอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ จะมี quest เข้ามา ให้เราทำนะครับ ก็ถ้ามันกระตุกหรือไม่ไม่เล่นก็ถ้าเกิดว่ามันกระตุกก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่า พอดีว่า เกมมัน ก็ภาพสวยดีนะ แต่ว่าผม เอฟ พี เอส คอมผมมัน ไม่ถึง สามสิบ ด้วยซ้ำนะครับ ไม่รู้ว่าอัดออกมาแล้วจะเป็นยังไง ก็ยังไงไว้รอมีงบอัปเกรดคอมค่อย ค่อย อันนี้เนาะ เขาเรียกแก้แก้แก้ตัว โอเคฮะ นี่ฮะเราเข้ากันมาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เอ่อ ไปเริ่มซ่อมคันแรกกันเลยนะครับ ไหนเอ่ยมี คันไหนบ้างนะครับ โอเค เอาคันแรกก่อนแล้วกันฮะ กับ handlebar ที่หายไป เขาบอกว่า มี ใครบางคนนะขโมย handlebar ของเขาไปตอนกลางคืนนะครับ ให้เราเนี่ยช่วย ใส่ handlebar ใหม่ให้เขาหน่อยให้รถกลับมา เฉิดฉายอีกครั้งนะครับ ก็ main objective ก็ต้องใส่ handlebar ใส่ hand grip สองอัน ใส่ handlebar สองอัน left right mirror รับ quest มา อันนี้คือผมเตรียมสมุดมาจดด้วยนะ จด list รายการที่ต้องซื้อของนะ เพราะว่า มันไม่บอก list รายการให้เรานะ ไม่รู้ว่า กดตรงไหนได้หรือเปล่า นี่ไง โอเคโอเคครับ ตอนนี้มีบอกอยู่ อันนี้อะไรไม่รู้เยอะนะ อืม ดูจากสภาพรถแล้วเนี่ย ต้อง เพิ่มอะไรอีกเยอะเลยนะฮะ ก็ ไปซื้อของกัน Handle grip ซ้าย Handle grip ขวา Handle lever left Handle lever right Handle cover ว่า Cylinder cover up cover front right cover front left เบาะนี่เอาเป็นอ่า รถสีขาวเบาะสีแดงแล้วกัน นี่สีคาร์บอน coil engine cover plastic rotor cover โอเคฮะอย่างที่เราช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็มา ซ่อมรถกันต่อ เอ่อ เริ่มจากหน้ารถไปหลังรถแล้วกันนะ ใส่เข้าไป ขันน็อต คือจริงๆแล้วผมไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับรถเลยนะฮะ มาเล่นเกมนี้นี่บอกเลยว่า งง อะไรเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ซื้อมาฮะ เดี๋ยวค่อยซื้อมาใส่แล้วกัน โลกเล็บ เดี๋ยวใส่ ข้างๆนี่ติดก่อนนะ พวกกาบ โอ้โห ไออันนี้นี่ น็อตเยอะมาก บอกเลยนะว่าเกมนี้นี่กว่าจะซ่อมได้แต่ละคันนี่ ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะฮะ ตอนนี้ผมอ่านมาเออ สิบกว่านาทีแล้ว ยังซ่อมมันไม่เสร็จเลยเนี่ยแล้วอะไรอีกนี่ไงท่อ <coughs> เดี๋ยวท่อแล้วจะขับได้ไงไม่รู้ แม่ยังแจกมาบอกเลยว่า เจ้าของต้องปรับปลื้มนะฮะในคันนี้ อะไรเนี่ย ไม่ซื้อ โอเคเราต้องซื้อกาบท่อแล้วก็ ไอเป็นโชคนะฮะ ซื้อกาบเรียบร้อยแล้วก็โชคโชคนี่ตะกี้เห็นเป็นสีดำนะฮะเรา ข้างซ้ายเนาะ โอเคกลับมาที่การซ่อมรถของเรา ใส่โชค ใส่คนละสีเลย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นสไตล์ของคนขับนะฮะ คนละรุ่น อะไรอีกเนี่ย ทำไมมันไม่บอกให้ซื้อทีทีเดียวเลยวะผมจะได้แบบ เข้าไปซื้อซื้อซื้อแล้วก็มาซ่อมเลยนะอันนี้แบบ โอ้โหซื้อทีละอย่างแม่เจ้า แล้วคืออุปกรณ์มันต้องเป็น เอออันนี้ปะอันนี้อันน่าจะอันนี้นะ ฟอนต์โอเค ก็คือพอเราไม่ซื้อรุ่นไม่ได้ซื้อรุ่นเดียวกับมันมันก็ใส่ไม่ได้ โอเค ฮะไปบอกว่าต้องใส่โฮสฟันแล้วอีก อ๋อดีแล้ว ใส่เข้าไป มีอะไรอีกกาบท่อ ใส่เข้าไปขันน็อตอีก แล้วก็ โออัพที่เราซื้อมาแล้วนะฮะ อันนี้คือผมใส่หมดแล้วนี่ มีอะไรทำอีกนะ ลองสตาร์ทดูได้ไหม พวกยางรถอะไรพวกนี้น่าจะยังดีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองส่องดูซิว่ามีอะไรเสียอีกหรือเปล่า สีแดงนี่คืออะไร อันนี้คือพังแล้วคือเราต้องเปลี่ยนเนี่ย นี่ ไม่เปลี่ยนนะมันก็ยังใช้ได้ใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับ โอเคมี คอยตัวนี้นะที่ยัง ไม่ใส่ โอเคทุกคนผมเจอแล้วนะมันอยู่ในซอกนี่นะครับ ใส่เข้าไป มีตัวอะไรต้องใส่อีก ซ่อมเสร็จหมดแล้ว water level ไม่มีน้ำเหรอ น้ำมันเต็มถังนะครับ เติมน้ำเข้าไป เอ้ยมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห กว่าจะเทให้ แค่เติมน้ำมันนี่กินเวลาประมาณ สาม สามสิบชั่วโมง กว่าจะเอาลง มันหนักขนาดนี้ โอเค นี่ลองเทสรถดูสิ ผมบอกเลยนะฮะว่า ซ่อมคันนี้เสร็จ ปิดคลิปนะ <laughs> คันเดียวซ่อมนานมาก คือไม่รู้ว่าถ้าผมไปตัดจะได้สักกี่นาทีอาจจะได้แค่สามสี่นาทีได้ซ้ำมั้ง เฮ้ยลองรถมันจะแหลกป่าวะ เดี๋ยวว่าแต่ใน คลิปเลยครับ แค่ผมเล่นอยู่มันยังแหลกเลย คือผมหมุนมุมกล้องได้ไหม อืม เอื้อ กลับไปซ่อมเหมือนเดิม ผมยกหน้าได้ไหมทุกคนผม อยากยกหน้ามากเลยตอนนี้ นี่คือเบรก อืม ขี่ไม่มองทางนะ โอเค